จังหวัดปราจีนบุรี มู่หลานส่งผลกระทบน้ำทะลักท่วมประจันตคามกลางดึก ฝนที่ตกหนักติดต่อกันมาสามวัน ประกอบกับพายุมู่หลานเคลื่อนตัวเข้ามาทำให้สองตำบลของอำเภอประจันตคามมีน้ำป่าทะลักเข้าท่วมกลางดึก เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันนี้ เกิดน้ำป่าไหลหลากลงจากเทือกเขาใหญ่ หรือเขาบรรทัดในพื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี หลังมีฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวัน ประกอบกับพายุมู่หลานเคลื่อนตัวเข้าไทย ซึ่งพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นทิศทางมรสุมที่พัดผ่าน ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในสองหมู่บ้าน ทั้งบ้านโคกกรวด ตำบลโพงาม และบ้านประเทศอินไต ชาวบ้านต้องเร่งเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้พ้นน้ำที่อาจเสียหาย โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน และกำลังพลจากทหาร กรมทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ เข้าให้การช่วยเหลือในการขนย้าย ผลของน้ำป่าที่ไหลทะลักลงมาทำให้ถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านโคกกรวดกับบ้านคลองเขื่อน มีน้ำท่วมสูง ห้าสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ ทำให้การเดินทางของชาวบ้านต้องลุยน้ำ หรือรอรถจากเทศบาลตำบลโพงาม และของทหารเท่านั้น คาดว่าในช่วงสายของวันนี้ ระดับน้ำจะยังคงเพิ่มสูงขึ้น นายเผชิญโพงามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านโคกกรวดตำบลโพงามอำเภอประจันตคามได้เปิดเผยหลังเข้าช่วยเหลือชาวบ้านว่าปีนี้น้ำมามากและรวดเร็วกว่าทุกปี ซึ่งปีก่อนๆจะมาช่วงปลายเดือนกันยายนหรือต้นเดือนตุลาคมทำให้ขณะนี้เท่าที่ทราบมีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมไปแล้วกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนส่วนเรื่องความเสียหายยังไม่สามารถตรวจสอบได้แต่คาดว่าความเสียหายอาจจะไม่มากนักเนื่องจากได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบมาแล้ว สองสาม วัน ให้เก็บข้าวของเครื่องใช้โดยมีกำลังพลทหารจากกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ให้การช่วยเหลือ ตั้งแต่ต้นตอนนี้ก็ต้องคอยเฝ้าระวังว่าน้ำจะท่วมพื้นที่ใดบ้าง News24 ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน